และแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสี่ครับผมแอตตาเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วถูกต้องไหมครับไปดูไปดูอัญเชิญอัญเชิญไหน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 ตีสี่เป็นที่เรียบร้อยครับผมขอแสดงความยินดีด้วยรอบนี้เป็นบัตรขาวนะครับไอ้ขาวบัตรม่วงบัตรม่วงไม่จริงเป็นบัตรขาวนั่นเองใครที่ดองบัตรขาวมาแสดงความยินดีด้วยครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตู้มีตู้อะไรกันบ้างนะครับตู้ตอนนี้จะมีตู้ Black a t a นะครับตู้ Rate Up Black a t a พร้อมกับการ์ดซึ่งโอกาสการออกก็อยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์วะ
แหกขี้ ตามาดูเลย
อ่า หนึ่งจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ก็เท่าเดิมหนึ่งจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์
มาละเออ
นะครับแล้วก็จะเป็น rate การ์ด rate การ์ดอีก ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ โอเคนะครับ อ่านี่คือตู้แรกตู้ที่สองเป็นตู้อัญเชิญหน้า skill สำหรับคนที่กลัวว่าจะไม่ได้ การ์ดนะครับสำหรับคนที่กลัวจะไม่ได้การ์ดของแอตตาเราไปดูโอกาสการออกการ์ดนะครับจากอ่าเมื่อกี้ ศูนย์จุดหก ก็จะเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แทนครับอ่าโอเคนะครับใครที่กลัวไม่ได้การ์ดก็มา step ก็มาอัญเชิญการันตีการ์ดแอตตาได้นะครับสองร้อยครั้งสำหรับที่กลัวไม่ได้แต่ผมแนะนำเอาตู้บนก่อนอ่ะถ้าไม่ได้การ์ดค่อยว่ากันค่อยไปตู้ล่างก็ได้โอเคนะครับและถ้ากลัวไม่ได้แบบแน่ๆแบบโอ้โหพี่ มันจะไหวป่ะว่าผมไม่ได้แน่ผมทำยังไงอ่ะเติมป่ะเป็นสายเติมใช่ไหมครับผมมีให้เลือกอีกอันหนึ่งก็คือเป็น step up รอบนี้มาแปลกโดยปกติแล้ว step up มันจะเป็นตัวละครรอบนี้ step up เป็นการ์ดแน่เหมือนทีมงานเขารู้ว่าการ์ดแม่งสำคัญยังไงคนก็ต้องเอาการ์ดครับผมเป็น step up ทั้งหมดหกครั้งนะครับเป็น step up ทั้งหมดหกครั้งนะผมการันตีการ์ด Black a t a นั่นเองอ่าซึ่งการ์ด Black a t a จำเป็นไหม เล่น Black a t a ไม่มีการ์ดก็เหมือนงูไม่มีพิษครับผมเพราะฉะนั้นแล้วไอ้ตัวการ์ดเนี่ยเอามาด้วยเพราะว่ามันช่วยเสริม skill ของแอตตาได้ช่วยเสริมยังไง skill ที่ตัวของแอตตาครับผมตัวนี้มันบอกว่าหากตัวเองได้รับผลของ barrier ไม่ใช่ barrier อันนี้พิมพ์ผิดอ่าอันนี้เขายังผิดอยู่อ่าหากตัวเองได้รับผลของ anti-magic จริงๆแล้วมันต้องเป็น anti-magic นะครับหากตัวเองได้รับผลของ anti-magic อยู่ก็คือเลือดต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่มความเสียหายที่ทำ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อพลังป้องกัน หนึ่งพันห้าร้อย หน่วยนั่นหมายความว่ามันเอาไปบวกกับ passive และถ้าอัพตัวนี้ห้าดาวครับผมเพิ่มความเสียหายที่ทำตัวนี้จะบวกเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกของเดิม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ def หนึ่งพันห้าร้อย หน่วยไม่มีใครทำ หนึ่งพันห้าร้อย ครับ ส่วนมาก หนึ่งหมื่นห้าพัน ขึ้นนั่นหมายความว่าพลังโจมตีของแอตตาจะเพิ่มขึ้นประมาณ
ต้าเน้นอะไร
สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างต่ำ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นการ์ดสำคัญมากให้เอาการ์ดกันด้วยนะครับอ่าก็ตู้รอบนี้ก็จะมีตู้มาสามตู้เนาะอ่าตู้ rate อ่าตู้ rate up ตัวละครตู้ rate up อ่าหน้า skill และก็
ไม่มีกาดแปดสิบจะผ่านไหมครับ
ตู้ step up การ์ดแอตตานั่นเองไม่มีการ์ดแอตตาแปดสิบจะผ่านไหมถ้าของไม่ถึงเหรอไม่แน่ใจถ้ามีการ์ดน่าจะผ่านมีการ์ดผมว่าผ่านหอแปดสิบถ้ามีการ์ดผมว่าผ่าน
ต้าเน้นอะไรครับ
มีคนถามมาเขาก่อนว่ายูโน่แดงเข้าตู้ด้วยหรือเปล่ามีคนถามมาว่ายูโน่แดงเข้าตู้ด้วยหรือเปล่าเพราะว่าบางทีแม่งสุ่มแบ็กแอตตาและคนอยากทำทีมแดงต้องใช้ยูโน่แดงด้วยเราไปดูกันยูโน่แดงเข้าตู้ด้วยหรือเปล่าครับยูโน่แดงเข้าตู้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากสุ่มยูโน่แดงมาสุ่มที่ตู้อ่าปกติได้เลยนะครับตู้ rate up Black แอตตาได้เลยเพราะฉะนั้นแล้วก็สุ่มกันได้เลยครับแต่
สี่สิบโรแป๊บบวกตัวพอไหมครับ ต้าเน้นอะไร เก้าสิบโรได้สอง ดาวการ์ดได้แล้วครับ
Black a t a นี่เข้าตู้แล้วเข้าเลยนะครับ เข้าแล้วแล้วก็ออกแล้วออกเลย ไม่หวนคือไม่หวนกลับคืนย้อนมา ก็มาเปิดกันด้วยครับ เวลาไต่หงไต่หอได้ใช้แน่นอนร้อยล้านเปอร์เซ็นต์และนี่ก็คืออัปเดตทั้งหมดที่มีมาในแพทแบ็กแอตตาคืนนี้ตีสี่นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปสุ่มตัวละครก่อน ใครอยากดูสุ่มตัวละครให้ผมอย่าลืมกดติดตามได้เลยนะผมติดตามกันไว้เดี๋ยวคลิปหน้ามาสุ่มตัวละครให้ดู และสำหรับใครที่ยังไม่โหลดเกมนี้มาเกมนี้ผมสามารถโหลดได้ที่ใต้ description สำหรับคนที่ดูทาง วาย ที นะครับและสำหรับคนที่ดูทาง ที ที ครับผมให้ไปโหลดที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับผม
ได้การ์ดหนึ่ง ดาวพร้อมตัว
Very good well well.
สองดาว